มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอบนี้ท่วมหนักกว่าปี ห้าสี่ ชาวบ้านโวยน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ ชาวบ้านนะคะบอกว่าไม่มีการแจ้งเตือนนะคะก่อนที่น้ำจะท่วมทะลักอ่วมรอบบริเวณสะพานสังฮีเก็บข้าวของไม่ทัน รับรอบนี้นะคะท่วมหนักกว่าปี ห้าสี่ จากที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูง ส่งผลทำให้น้ำล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยา เข้าท่วมถนนแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนในหลายพื้นที่นะคะ ทั้งกรุงเทพและนนทบุรี รวมไปถึงสมุทรปราการ จากการสอบถามชาวบ้านบริเวณโดยรอบสะพานกรุงธนนะคะ หรือว่าสะพานสังฮี พบว่าตั้งแต่ เก้านาฬิกาน้ำท่วม เริ่มล้นคันกั้นขึ้นมาจากใต้สะพานสังฮีนะคะ โดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆจากทางภาครัฐ และด้วยมวลน้ำที่มาเร็วทำให้ขนของไม่ทัน หนึ่งในผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านนวดนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเจ้าพระยาสยาม ยอมรับว่าผลกระทบครั้งนี้มีมูลค่าความเสียหายนับหลักหมื่นบาทค่ะ ซึ่งน้ำสูงถึงอกนะคะ เมื่อเทียบกับน้ำท่วมตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่อนข้างที่จะหนักกว่าค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีเจ้าของกิจการหลายๆร้านเลยค่ะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูง ครั้งนี้นะคะ ซึ่งหลายรายพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีการแจ้งเตือนจากทางภาครัฐ ต้องติดตามข่าวเอาเอง บางพื้นที่ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล้วก็ไป นอกจากนั้นยังมีร้านอาหารหลายเจ้าที่ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ เนื่องจากผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ